ที่ต้องปลูกฝัง สิ่งที่ถูกต้องและดีงามตั้งแต่ยังเยาว์วัย ให้รักพระพุทธศาสนา ไปจนตลอดชีวิตไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนี่นะจ๊ะ ไม่ว่าใครจะเอาอะไรมาล่อก็แล้วแต่ต้องไม่เปลี่ยน จะเป็นสติสตางค์หรือจะอะไรก็แล้วก็แต่นี่นะจ๊ะ ต้องรักพระพุทธศาสนาไว้ เพราะว่าคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นนะจ๊ะ ที่จะทำให้มวลมนุษยชาติดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบันแล้วก็ดับทุกข์ได้ สำคัญมากๆเลย เพราะฉะนั้นทุกคนในโลกควรจะให้โอกาสตัวเองนี่ได้มาศึกษา คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้นี่นะจ๊ะนี่สำคัญทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้า ยังอยู่นะจ๊ะ ก็ต้องบวชพระให้ได้เป็นล้านรูปให้ได้
สา
ให้ได้เยอะๆเยอะๆต้องขยายไปให้ทั่วโลกเลย นี่นะจ๊ะ ตักบาตรอย่างนั้นก็ตั้ง10 ล้าน
สา
รูปนี่ อย่างน้อยต้องอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ครูไม่ใหญ่ทำตามลำพังไม่ได้หรอก ต้องมาช่วยกันเอาบุญด้วยกันอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็ทนเห็นครูไม่ใหญ่จะทนเห็น วัดร้างไม่ค่อยจะได้ ไม่ใช่เพิ่งมาเป็นตอนนี้นะจ๊ะเป็นมานานแล้ว ตอนไปเชียงใหม่เนี่ย ก็นั่งรถหาที่ให้ปฏิบัติธรรมให้เขาเนอะ เจอวัดไหนเป็นวัดร้างจะจอดรถ ลงไปเดิน อย่างนี้นะ แล้วก็ลำพึง ดังๆ พอชาวบ้านก็เดินตามมา งี้ต้องส่งพระวัดพระธรรมกายมาสักอยู่นี่ วัดจะได้ไม่ร้าง ถ้านั้นได้ผลนะ วันรุ่งขึ้นวัดนั้นไม่ร้างเลย วัดร้างเพราะไม่มีพระ ไม่ร้างเพราะมีพระ วันรุ่งขึ้นมีพระไปอยู่เลย ดีเหมือน <laughs> อัธยาศัยนี่ก็เป็นมันนอน ตอนนี้โอ้ ได้ลูกพระธรรมทายาทกับลูกขโยมทั้งหลาย ช่วยร่วมมือกันเนี่ยนะ วัดร้างต้องสูญพันธุ์เด็ดขาดเลย
สา
เฉพาะที่ผ่านมาลูกพระธรรมทายาทไปเดินธุดงค์ฟื้นฟูวัดร้างให้เป็นวัดรุ่งเลยเนาะ หรือวัดเกือบจะร้างเลยเนาะ โอ้ครูไม่ใหญ่ได้ปลื้มมากเลย ลูกพระธรรมทายาทที่รักทั้งหลายปลื้มไหมจ๊ะ
ปลื้ม
นี่ไม่ปลื้มนะขาดทุนนะ <laughs> ต้องปลื้มตั้งแต่ก่อนทำ กำลังทำและภายหลังจากทำมาแล้ว ไม่ใช่ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยก็กว่าจะปลื้มตั้ง10 ปีผ่านไปไง มันขาดทุนนะ เหมือนจะเดินธุดงค์คราวนี้ก็เช่นเดียวกันนี่นะจ๊ะ ต้องปลื้มตั้งแต่ว่าโอ้เราได้ฝึกตนตอนถือว่าเป็นตบะเป็นพระแท้ตลอด1 พรรษาที่ผ่านมา และอุ่นเครื่องในการไปเดินธุดงค์ ฟื้นฟูวัดร้างเป็นวัดรุ่งหลังที่เราได้รับกฐินแล้ว นี่เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเดินธุดงค์ เส้นทางมหาปูชนียาจารย์ให้ได้ อย่างนี้นะต้องมุ่งมั่นเลยฝึกตนให้ดีนะลูกนะต้องฝึกให้ดีเลย ผ่านเราจะต้องไปเป็นเนื้อนาบุญในเส้นทางที่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านได้เดินมาก่อนเนี่ย ทุกย่างก้าวของเรานี่ ใจของเรานี่ใสเกลี้ยงบริสุทธิ์เป๊ะ อย่างนี้นะจ๊ะ เพราะเราบวชได้สองชั้นเป๊ะ
ครับ
นี่ข้างนอกเป็นพระภายนอก ข้างในก็มี <laughs> พระในตัว เดินไปทุกย่างก้าวมองเห็นชัดเลยเป๊ะเลยอย่างนี้นะ <laughs> ให้ชัดๆใสๆอย่างนี้นะจ๊ะ